สวัสดีครับพบกับคอลัมน์คนปลายซอยเช่นเคยนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันที่1สิงหาคมปีพุทธศักราช 2565 นะครับ เริ่มต้นของเดือนนี้เนี่ยคุณเปลวพูดถึงวันมงคล วันหนึ่งของปวงชนชาวไทยกันเลยก็คือวันที่12สิงหาคมนะครับเกี่ยวเนื่องกับถุงพระราชทาน แล้วก็เกี่ยวเนื่องกับใครบางคนที่เอาเรื่องของถุงพระราชทานเนี่ยไปกล่าวหาไปให้ร้าย แล้วก็ไปว่อนอยู่ในโลกของโซเชียลมีเดียมีการวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานาเนี่ยนะครับ หัวข้อที่คุณเปลวให้ไว้คือด้วยถุงพระราชทาน เริ่มต้นอย่างนี้นะครับ วันนี้วันที่1สิงหาคมก็เข้าสู่เดือนที่8ของปี65แล้วนะครับ เดี๋ยวศุกร์ที่12สิงหาที่จะมาถึงเนี่ยเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับ เมื่อวานนี้ผมก็เลยไปซื้อธงชาติเนี่ยนะครับมาติดหน้าบ้านเรียบร้อยแล้วครับ ด้วยระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระพันปีหลวงอันไม่เคยคลายจางเลยนะครับ คนรุ่นใหม่เนี่ย อาจจะไม่เคยได้ยินคำว่าอีสานแล้งเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยอีสานไม่แล้ง ไม่มีให้เห็นแล้วนะครับหากแต่ว่าเป็นอีสานที่เป็นเมืองต้นแบบวัฒนธรรมแข็งขันแข่งทางการพัฒนาเรียกว่าใกล้จะเป็นกรุงเทพแห่งที่สองอยู่รำไรรำไรแล้วนะครับ ส่วนทางเหนือเนี่ยเหนือสุดของไทยเราก็เช่นกันธรรมชาติก็ยังเต็มไปด้วยป่าเขาลำเนาไพรดำรงอยู่ทำให้ต้นน้ำเนี่ยยังคงมีน้ำรินไหล เรื่อยๆมาจนกระทั่งก่อเกิดเป็นแม่น้ำหล่อเลี้ยงชีวิตคนและสัตว์สุขสบายและก็ร่มเย็นทุกวันนี้นี่แหละครับ คนรุ่นใหม่ก็อาจจะยังไม่ทราบเหมือนกัน ว่าป่าไม้ตามเทือกเขาสูงอันสลับซับซ้อนที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับ ที่ยังคงเป็นป่าสมบูรณ์อยู่ได้ยังคงเป็นต้นน้ำของแม่น้ำหลายสายอยู่ได้ที่เป็นเช่นนั้นได้เนี่ยเพราะใคร ตั้งเป็นคำถามไว้ก่อนนะครับแล้วก็ดอยสูงถิ่นเหนือที่พลิกเป็นแหล่งเพาะปลูกแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ พืชผักผลไม้และก็ดอกไม้เมืองหนาวประดับใจประดับไทยให้เลิศวิไลกล่าวขานอยู่ทุกวันนี้ได้เนี่ยเป็นเพราะใครเป็นคำถามอีกเช่นกัน เหลียวไปทางแผ่นดินใต้ครับแผ่นดินใต้ก็เช่นกันครับ ไม่เพียงแค่3จังหวัดชายแดนเท่านั้นนะครับที่ประสบปัญหาไหนจะเรื่องของดินไหนจะเรื่องของน้ำไม่อำนวยในการทำกินจะได้รับการแก้ไขรวมไปถึงโครงการพัฒนาอาชีพต่างๆจนทุกวันนี้เนี่ยคนถิ่นใต้ได้รับอานิสงส์นั้นทั้งวัฒนธรรมดำรงทั้งเกษตรกรรมกสิกรรมและทั้งการนำมาหากินในผืนดินวิจัยพัฒนานั้นเนี่ยเพราะใครเป็นคำถาม คนรุ่นใหม่ที่มีอายุไม่ถึง 40 ปีเนี่ยนะครับอาจจะไม่เข้าใจแล้วครับว่าผืนดินป่าเขาแมกไม้แม่น้ำลำธารทั้งเหนือใต้ออกตกอีสานที่ดำรงอยู่ได้ และผืนดินดำน้ำชุ่มป่าไม้อุดมสมบูรณ์แผ่นดินไทยเป็นแผ่นดินทองอย่างที่เห็นอยู่ทุกวันนี้เนี่ย มันเป็นเพราะว่าด้วยตัวของมันเองไม่มีใครไปชี้แนะแต่ต้องอย่างนั้นหรือเปล่า เอาละครับคุณเปลบอกว่าในฐานะเป็นคนวัย 80 เนี่ยนะครับก็อยากจะบอกกับคนรุ่นใหม่ เพียงให้รู้ไว้เท่านั้นแหละครับอย่าเข้าใจว่าผมเนี่ยจะมาโน้มน้าวชักจูงนะครับไม่ใช่ผมนี่หมายถึงคุณเปลวนะครับ คุณเปลวยกคำบาลีขึ้นมาอักขาตาโรตถาคตา พระพุทธเจ้าตรัสบอกว่าธรรมะทั้งหลายพระองค์เป็นแต่เพียงผู้บอก ส่วนใครจะเชื่อใครจะไม่เชื่อจะนำไปปฏิบัติให้เกิดผลอย่างไรหรือไม่ก็อยู่ที่ตัวผู้นั้นเอง ที่ผมพูดวันนี้เนี่ยก็ยึดตามหลักนั้นนะครับผมไม่ถึงคุณเปลวเนี่ยนะครับที่ผมพูดวันนี้ก็ยึดตามหลักนั้นแหละครับโดยจะบอกว่าที่เห็นความสมบูรณ์ของป่า ของต้นน้ำของลำธารของอาชีพแล้วก็ชีวิตชาวบ้านพัฒนาขึ้นมาดังทุกวันนี้เนี่ยนั่นก็เพราะพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ถ้าเราย้อนกลับไปนะครับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2500 เป็นต้นมาเนี่ย ทั้งสองพระองค์นี้แทบจะไม่ได้ประทับอยู่ในพระราชวังสวนจิตรลดาเลยนะครับ ภูเขา ป่าเขา ลำเนาไพรแถบถิ่นทุรกันดารนั่นคือพระราชฐานเวียงวังของทั้งสองพระองค์ พระสกนิกรอยู่ตรงไหนทั้งสองพระองค์ก็จะเสด็จไปคลุกฝุ่นคลุกดินคลุกทราย ไปทรงเยี่ยมเยียนถึงไต่ถามสารทุกข์สุขดิบ ตลอดเป็นปีๆนะครับทั้งเหนือทั้งอีสานใต้ไปหมดแล้วครับ แล้วก็ไม่เพียงแค่ไปเยี่ยมเยียนเฉยๆเท่านั้นนะครับเมื่อทรงทราบปัญหาแล้วเนี่ยไม่ว่าที่นั้นจะอยู่ไกลจะทุรกันดารขนาดไหนก็แล้วแต่จะต้องปีนขึ้นเขาลงห้วยต้องลุยน้ำลุยโคลน บุกป่าฝ่าดงหนามขนาดไหนก็แล้วแต่ มิทรงหวั่นครับ เสด็จพระราชดำเนินลุยไปเพื่อทรงแก้ปัญหาด้านการทำมาหากินให้กับชาวบ้าน ขนาดที่ว่าชาวบ้านแท้ๆเนี่ยก็ยังไม่กล้าลุยแต่พระองค์เนี่ยทรงลุยนะครับ แล้วก็ไม่ใช่ครั้งเดียวเท่านั้น ไม่ใช่ครั้งเดียวพอเป็นพิธีเท่านั้นไม่ใช่หากแต่ว่าทรงตามงานนั้นบางแห่งเนี่ย5 ครั้งถึง10 ครั้งก็มี จนการแก้ปัญหาเรื่องน้ำเรื่องดินเนี่ยประสบผลสำเร็จนะครับยังป่าทั้งภาคเหนือเนี่ย ก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่ามีชาวบ้านหลายเผ่าเนี่ยกระจายกันอยู่ก็ถางป่ากันไปทำไร่เลื่อนลอยกันไปตลอดทุกปีผสมกับนายทุนไปโค่นไม้ด้วย ก็ไม่ใช่เพราะว่าทั้งสองพระองค์นี่แหละครับเสด็จพระราชดำเนินไปแต่ละยอดเขายอดดอยไปโน้มน้าวไปชักจูงเปลี่ยนจากทำไร่เลื่อนลอยเนี่ยมาปลูกพืชเกษตรแล้วก็พันไม้เมืองหนาวอย่างที่เห็นกันอยู่ทุกวันนี้ดอกละครับ ทุกวันนี้เมืองเหนือเนี่ยจึงยังคงสภาพธรรมชาติสวยงามครับงามทั้งคนงามทั้งธรรมชาติเมืองเหนือถิ่นไทยงาม คนรุ่นใหม่ ไม่มีโอกาสเห็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงงานหนักยิ่งกว่ากรรมกรตามที่ผมกล่าวนี่แหละครับ เพราะอะไรเลยครับเพราะว่าเมื่อลืมตาออกมาจากท้องแม่ปุ๊บเนี่ยก็เห็นแต่ผลิผล จากงานที่ทั้งสองพระองค์เนี่ยทรงหลั่งพระเสโทเป็นอุทกทานอาบแผ่นดินเอาไว้ให้แล้วเรียบร้อย ก็หลงเข้าใจไปว่าที่มีอยู่มีกินก็เพราะว่าโคตรเหง้าเนี่ยกูทำโคตรกูสร้างไม่เห็นพระมหากษัตริย์พระองค์ไหนจะมาสร้างให้ทำให้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ย จะต้องเคารพจะต้องเทิดทูนจะต้องสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณไปทำไมคนรุ่นใหม่เขาอาจจะคิดอย่างนี้นะครับ เอาอย่างนี้ครับ คำที่ผมจำได้ฝังใจเลยนะครับคือคำที่ สมเด็จพระพันปีหลวงตรัสเมื่อปีพุทธศักราช 2525 ที่อำเภอส่องดาวจังหวัดสกลนคร พระองค์ท่านตรัสมาอย่างนี้บอกว่าพระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำฉันจะเป็นป่า ป่าที่ถวายความจงรักภักดีต่อน้ำพระเจ้าอยู่หัวสร้างอ่างเก็บน้ำฉันจะสร้างป่า นี่แหละครับเป็น คำที่พระองค์ท่านตรัสเอาไว้เมื่อปี 2525 ถ้าเกิดทั้งสองพระองค์เนี่ยไม่ทรงนำเรื่องการรักษาเรื่องการพัฒนาน้ำกับป่าเอาไว้ เมื่อครั้ง 30-40 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับวันนี้ประเทศไทยเราคนไทยเราจะตกอยู่ในสภาพแบบไหนรุ่นใหม่รุ่นเก่าลองใช้จิตสำนึกใคร่ครวญดูกันแล้วกันนะครับ เราเป็นมนุษย์ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเป็นนกที่ไม่รู้จักคุณฟ้าอย่าเป็นปลาที่ไม่รู้จักคุณน้ำกันนักเลยนะครับ เอาละครับพูดถึงเรื่องเหล่านี้แล้วเนี่ยนะครับช่วง 2-3 วันมานี้เนี่ยก็เห็นมีการนำเอาสปอตหรือว่าโฆษณาเป็นสปอตเฉลิมพระเกียรติเรื่องมากกว่าของในถุงพระราชทาน มีคนหยิบเรื่องนี้เนี่ยมาวิจารณ์แล้วก็นำไปปั่นแฮชแท็กด้วยปั่น hate speech กันก็มาก ผมก็ดูนะครับสปอตตัวนี้เนี่ย เป็นสปอตเฉลิมพระเกียรติชุดนี้ที่น้ำท่วมบ้านจนสองพ่อลูกเนี่ยต้องขึ้นไปอยู่บนหลังคาตกปลากันแล้วก็หัวเราะบ่งบอกถึงความสุขจากนั้นก็มีถุงพระราชทานไปมอบให้มื้อนั้นจึงเป็นมื้อที่สุขที่สุดของสองพ่อลูกนี้ ปรากฏว่ายังไงรู้ไหมครับมีคนที่ใช้ชื่อว่าสมศักดิ์เจียม ไปโพสต์ นำมาเลยบอกว่า คนที่ทำโฆษณาเนี่ย บ้านไม่เคยจมหายไปกับตาก็ดัดจริตขอบคุณถุงพระราชทาน แล้วก็วงเล็บซึ่งความจริงซื้อจากเงินภาษีและเงินบริจาควงเล็บปิดแล้วก็ทำเป็นซาบซึ้งกับจุดๆๆนี่เป็นโพสต์ของผู้ที่ใช้ชื่อว่าสมศักดิ์เจียม แล้วจากนั้นเนี่ยนะครับขบวนการเขาก็ออกมาเม้นกันมาปั่นแฮชแท็กกันเป็นหางว่าวเลยบางคนก็ผสมโรงไปบอกว่าเวอร์มากไปหรือเปล่าคนน้ำท่วมมิดบ้านจะหัวเราะมีความสุขได้ยังไงกันแล้วก็กินข้าวบนหลังคาเนี่ยจะเป็นมื้อที่สุขที่สุดขนาดนั้นเชียวเหรอ มีการตั้งคำถามกันแบบนี้นะครับ ก็เอาละครับต่างๆนานาสุดสรรคำมาตำหนิแล้วก็กระแทกไปถึงสถาบัน จากวิจารณ์คนทำสปอตก็ลามไปถึงบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัดซึ่งเป็นผู้ที่เผยแพร่เพื่อการเฉลิมพระเกียรติด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่เจตนานะครับผมว่า เจตนาครับ กับบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัดเนี่ยผมไม่ได้มีความเคลือบแคลงใดๆในเรื่องความรักชาติบ้านเมืองและการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์เลยไม่มีความเคลือบแคลงใดๆเลย ไม่เพียงคำพูดหรือว่าแค่คำโฆษณาเท่านั้นนะครับไม่ต้องสังเกตก็เห็นว่าครั้งใดก็ตามที่มีพี่น้องร่วมชาติเกิดเนี่ย เกิดทุกข์ร่วมกันไม่ว่าจะเป็นจากภัยพิบัติหรือใดๆก็ตามสิงห์คอร์ปอเรชั่นจะเป็นหนึ่งในหลายๆบริษัทห้างร้านที่เข้าไปช่วยเหลือชนิดที่ว่าประสงค์จะช่วยเหลือแต่ไม่ประสงค์จะออกนามทุกครั้งแหละครับ กับสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยแล้วเนี่ยผมเห็นตั้งแต่การแต่กลับมาแล้วว่าการกระทำที่แสดงออกถึงความจงรักภักดีและเทิดทูนสถาบันรวมถึงการสนับสนุนโครงการในพระองค์เพื่อพระสงฆ์นิกรหลายๆแห่งสิงห์คอร์ปอเรชั่นเนี่ยดำรงตามแนวพระราชดำริมั่นคงบ่งบอกถึงการกระทำจากใจภักดิ์ชัดแจ้งครับ กับคนทำสปอตเนี่ยผมก็เข้าใจนะครับ คือหัวใจครีเอทีฟของเขาเนี่ย1 วินาทีกับการทำหนังแล้วต้องสื่อออกมาให้ได้ว่าคืออะไร ที่มันมากกว่าของพระราชทานในถุง มันก็ไม่ต่างไปจากการกลั่นเอาน้ำทั้งมหาสมุทรให้หล่นลงมาเป็นฝนบริสุทธิ์เพียงเม็ดเดียวสักเท่าไหร่หรอกครับมันยากครับ เหมือนกับเรื่องบางเรื่องที่เข้าใจยาก มันก็ต้องใช้เวลาในการอธิบายยาวมากนะครับวิธีที่จะไม่ต้องอธิบายยาวๆแต่ว่าคนฟังฟังปุ๊บและเข้าใจปั๊บเลยก็คือการ หาภาพหรือคำมาสื่อแทนยังไงล่ะครับ เช่นยกตัวอย่างง่ายๆเอาเชิงเปรียบเทียบมาเป็นสัญลักษณ์ที่สื่อถึงนะครับอย่างสปอตเฉลิมพระเกียรติผ่านถุงพระราชทานเนี่ย ภาพของพ่อลูกบนหลังคามีความสุขกับมื้อที่สุขที่สุดก็ดี ผ้าห่มพระราชทานยามที่ดินฟ้าอากาศแปรปรวนก็ดีสิ่งเหล่านี้นี่แหละครับมันเป็นสัญลักษณ์สื่อถึงชาวบ้านที่ได้รับสุขและอบอุ่นถึงหัวใจเด็กได้รับทุนพระราชทานนั่นก็เช่นกัน ที่ผู้ทำสปอตเนี่ยจะเน้นโต๊ะหนังสือด้วยอักษรว่าโอกาสตรงตัวเลยนะครับทุนพระราชทานเพื่อการศึกษามันคือโอกาสทางอนาคตที่ยั่งยืนทั้งตัวเด็กเอง และก็ทั้งครอบครัว และก็ทั้งสังคมประเทศชาติด้วยนะครับสปอตนี้เนี่ยใช้ภาพสื่อแทนคำบรรยายแล้วก็มีตบท้ายก่อนที่จะจบชั่วเข็มนาฬิกากระดิกครั้งเดียวเพียงว่าความหวังกำลังใจ ยังคงถูกส่งออกไปเพื่อบรรเทาทุกข์บำรุงสุขเสมอมาเราคนไทย ได้รับพระราชทานมากกว่าของในถุง นี่แหละครับ ผมดูแล้วเนี่ยผมก็เข้าใจนะครับเจตนาบริสุทธิ์ทั้งผู้ทำสปอตแล้วก็บริษัทสิงห์ที่เผยแพร่เป็นการเฉลิมพระเกียรติเลยแต่ว่าเห็นเขานำไปโพสต์กันไปแชร์กันไปปั่น hate speech ด้านลบ ก็เลยอยากจะให้กำลังใจกับผู้ทำและก็ผู้ที่เผยแพร่นะครับ มีคำกล่าวอย่างนี้ครับบอกว่าหนึ่งทำแต่ร้อยคอยจ้องตำหนิ คำกล่าวนี้นี่คืองานอาชีพในยุคไอทีที่หลอมคนยุคนี้ให้เป็นมนุษย์วัตถุนะครับก็บอกแล้วนะครับ ทุกอย่างเนี่ยให้ดูที่เจตนานะครับเมื่อทำดีแล้ว ผู้ที่มีศรัทธาย่อมไม่หวั่นไหวกับคำสรรเสริญและคำนินทาว่าร้ายเพราะฉะนั้นผมก็เชื่อว่าบริษัทสิงห์ผู้มีความมั่นคงในสถาบันมาตลอดเนี่ยจะไม่ท้อแท้และก็หวั่นไหวกับคนจ้องจับผิดเพื่อที่จะโจมตีซึ่งก็ทราบดี ว่าเป็นคนพวกไหนนะครับผู้ที่ใช้ชื่อว่าสมศักดิ์เจียมหรือว่า สู้คุ้งแซ่ผัวนี่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งเรียนเพื่อลบค่าความเป็นคนเพิ่มพูนความเป็นสัตว์เนรคุณ ถึงได้โพสต์ออกมาได้ยังไงว่าถุงพระราชทานเนี่ยใช้เงินภาษีและเงินบริจาคซื้อ อันนี้ไม่จริงนะครับไปบิดเบือนหวังที่จะให้คนเนี่ยเข้าใจผิดโดยตรงเพราะว่าสมศักดิ์เจียมเนี่ยอย่าลืมนะครับเป็นอาจารย์สอนประวัติศาสตร์ศึกษาเรื่องที่เกี่ยวกับสถาบันเพื่อหาจุดโจมตีมาโดยตลอดต้องรู้สิครับ ต้องรู้ว่าต้นกำเนิดของถุงพระราชทานเนี่ยในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงให้จัดทำเพื่อนำไปพระราชทานแก่ประชาชนในภาคใต้เมื่อครั้งที่เกิดวาตภัยหลายสิบปีก่อนหน้านู้นนะครับ ไม่ได้ใช้เงินภาษีนะครับไม่ได้ใช้เงินบริจาคแต่ว่าทรงนำดอกผลของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ของพระองค์โดยแท้และก็จัดทำตลอดมา แต่อย่างว่าแหละครับทุกคนก็มีอิสรภาพในความคิดเนี่ยนะครับคิดสัตว์คิดอสัตว์แต่ละคนรู้อยู่กับตัวเองดีนะครับและผลที่ได้รับจากคำว่าสัตว์กับอสัตว์นั้นเนี่ย ด้วยแต่ละเจตนามันก็จะมีคำตอบให้แต่ละชีวิตอยู่เหมือนกัน เร็วปานเทคโนโลยีไอทีที่เป็นทาสกันอยู่ทุกวันนี้เชียวละครับ